สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่มี1คอมเมนต์เข้ามาเรื่องของ ไม้เซลฟี่ที่มีความยาว มากกว่า 3 หรือ 5 เมตรนะครับ วันนี้ก็เลย ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์นั้นนะครับที่ช่วยให้ มาต่อเนื่องต่อยอดคลิปวิดีโอนะครับในการทำ ไม้เซลฟี่ที่มีความยาวนะครับ ก็สำหรับอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับก็จะมีกล้อง GoPro 7 ตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับแล้วก็ ไม้ คันเบ็ดชิงหลิวนะครับ คันเบ็ดชิงหลิว ซึ่งพอดีที่บ้านซื้อมาเอาไว้ใช้นะครับ ความยาวก็อยู่ที่8เมตรนะครับ อย่างนี้ ความยาว8เมตรนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาก็คืออุปกรณ์ของ GoPro นั่นแหละนะครับเวลาที่จับยึดนะครับ ก็ใส่ไว้กับตรงปลายตรงนี้ของ ตัวคันเบ็ดชิงหลิวนะครับเราจะไม่ใช้ท่อนบนสุดนะครับของคันเบ็ดนะครับเพราะว่ามันจะมีความอ่อนเกินไปนะครับอาจจะหักได้นะครับ โอเคแล้วก็อันนี้เป็นแผ่นโฟมนะครับที่ช่วยจับยึดหรือว่าใครมีที่อุปกรณ์ที่ ดูดีกว่านี้ก็สามารถใช้ได้นะครับอันนี้เป็นประยุกต์ใช้อุปกรณ์ที่อยู่ภายในบ้านนะครับ โอเคแล้วก็ เอากล้อง GoPro นะครับมาติดเข้าไปนะครับ โอเค ก็ พอเรียบร้อยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับกล้อง GoPro ก็ถูกติดตั้งเข้าไปในตัว ไม้เซลฟี่ยาวๆของเรานะครับซึ่งสามารถปรับลดก้มเงยได้นะครับ โอเคครับหลังจากที่เราประกอบ กล้องกับตัวไม้เซลฟี่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยากถ่ายตัวเองแล้วก็ปรับให้เป็นมุมก้มลงนะครับนี่นะครับด้านข้าง มุมที่ลงมาจากด้านบนก็จะเหมือนกับโดรนที่ส่องลงมาหาเรานะครับ หรือว่าต้องการเป็นโหมดพาโนรามาหรือว่าเป็นโหมดรอบๆก็ ตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะหมุน ตัวไม้นะครับไปรอบๆได้ 360 องศาเลยนะครับตอนนี้คราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของโหมดการใช้งานนะครับ อย่าลืมว่ากล้อง GoPro ตัวนี้มัน ได้ มุมกว้างนะครับเป็นคล้ายๆกับเลนส์ iFish นะครับ อย่าลืมเปิดกล้องขึ้นมานะครับ ตอนนี้เครื่อง record แล้วนะครับ เป็นเสายืดออกไป นะครับตอนนี้ก็ทำการ ยืดเสาขึ้นไปนะครับให้สุดนะครับ8 เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูภาพใน กล้องนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับในมุมสูงนะครับ เมื่อกี้นี่ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ ฟ้าก็อาจจะครึ้มหน่อยนะครับ สุดแล้วคราวนี้ มาดูมุมนะครับตอนนี้กำลังจะหมุนนะครับ หมุนสายอากาศ หมุนทิศทางนะครับ หมุนครับหมุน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  หมุนแน่หมุนแน่นะครับ ท้องฟ้าจะมืดครึ้มหน่อยนะครับ หมุนให้ครบรอบ360องศาเลยครับ ถ้าใครมีไม้ คันเบ็ดชิงเดี่ยวที่ยาวกว่านี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้เรากรณีที่แบบว่า ของที่มีอยู่ในบ้านนะครับ ครับ เราก็ มาสรุปการใช้งานนะครับตัวไม้เซลฟี่ยาวของเรานะครับก็ ข้อดีคือได้มุมมองที่แปลกใหม่นะครับแล้วก็ได้ความสูงของมุมมองนะครับ แต่ว่ามาดูข้อเสียนะครับก็มีเหมือนกันนะครับหนึ่ง ความยาว ในการพกพานะครับ จากข้างล่างเนี่ย ท่านนี้เนี่ยน่าจะประมาณ1.50 เมตร นะครับ แล้วก็ ความลำบากในการถือนะครับถ้าไม่มีรถเข็นหรือว่าไม่ได้มี อุปกรณ์ที่ใส่ไปก็ลำบากเหมือนกันนะครับ ในการใช้งานเนาะ ก็ส่วนถ้าใครที่สามารถที่จะแบกได้ถือได้ก็ไม่ว่าอะไรนะครับ โอเคสรุปคร่าวๆของ ชิ้นงานของผมก็คือ ไม้เซลฟี่ที่มีความยาว 8 เมตรนะครับมากกว่าตลาดที่เขาขายกันนะครับซึ่งมีความยาวอยู่ที่ 5 เมตร นะครับก็อย่าลืมไปหาซื้อได้นะครับลืมบอกไปว่า หาซื้อได้ที่ร้าน ตกปลาทั่วไปนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
หน้าทงหน่อยของเจ้าไอสิเฮ็ดซุมมือ คงขาดใจคันบ่ได้เจ้าเป็นแฟนชาตินี้บ่ได้เรื่องควงแขนลูกเฮาคงบ่ได้เกิดค่านามสกุลในบ่คิดนำจากบ้าน คันบ่เว้าอยากเอาหมูน้อยตัวหนึ่ง อายยอมเสียเปรียบก็ได้